สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยากเชิญทุกท่านพ่อค้าทุกท่านนะคะ เข้ามา นำวัวเข้ามาขายที่ตลาดนัดของเรานะคะ ซึ่งตลาดนัดของเรานั้นเปิดวันพฤหัสบดีนะคะ เช้าจนถึง9 โมง 9 โมงครึ่ง ขอเชิญทุกท่านเข้า มาดูมาชมแล้วก็ มาเลือกดูวัวที่ตลาดนัดของเราได้นะคะ ออกจากตัวอำเภอสังขะไม่ไกลค่ะ ประมาณ
กิโลกว่า
กิโลกว่าๆค่ะไม่ไกลค่ะ เลยสี่แยกไฟแดงมา
สายสังขะสายสังขะโพธิ
ค่ะสายสังขะบัวเชษฐ์ค่ะ อยู่ติดกับตรอฉัตรทองขนส่งสังขะค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณ
ผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ห้อยทะมึน
นายฮ้อยทะมึนเดี๋ยวอยู่กับนายฮ้อยทะมึนนะครับผม
นี่ก็ มาที่ตลาดอำเภอสังขะครับก็ วัวเข้าเยอะของทุกวันพฤหัสนะครับก็เชิญชวน นายฮ้อยทุกท่านและก็เกษตรกรที่จะมานำวัวมาจำหน่ายและก็ซื้อไปเลี้ยงครับวันนี้ผมก็เอามา แม่ลูกครับ
ตลาดเปิดทุกวันพฤหัสเนาะ
วันพฤหัสครับ
ครับผม
นำแม่ลูกมาครับ ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกสาวปีศาจแดง
ครับ
กี่เดือนนะครับนี่
ประมาณ3 เดือนกว่าครับ
ประมาณ3 เดือน
ครับ
แม่เขามีลูกมากี่ตัวแล้วครับ
ประมาณ3 ตัว
มีลูกมา3 ตัวแล้ว
ครับ
ความสูงท้ายแม่เขาประมาณเท่าไหร่ครับผม
ความสูงก็ประมาณ130ขึ้นครับ
130 กว่าเนาะ นี่ครับผมผมให้ดูฝั่งนี้นะ นมสี่
นมสีเต้าครับ
ผมจะแซวว่านมห้าเมื่อกี้
นมสองเต้าอยู่ที่บ้านครับ
<laughs> นี่ครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่42ครับ
จ่ายลูกแดงนะครับ42ต่อรองได้
ลูกตัวเมียครับปีศาจแดงครับ
ครับลูกสาวปีศาจแดงกำลังกินนมอยู่เลยนะครับผม
ครับนี่ดูเลย ไปอัดหัวอาหารหน่อยนึงก็อ้วนแล้วครับ
ครับนี่3 เดือนกว่า
ครับ
ลูกเขาก็โบ๊ทนะครับผมโบ๊ทขา คลิปหูดำนะครับผม
ดำครับ ดำทั้ง เครื่องดำทั้งหมดแหละครับเครื่องดำทั้งหมดก็
เครื่องดำด้วยโอเคครับผม
เปิดไว้42ครับสนใจก็มาดูที่ตลาดได้เลย
42 มีตัวไหนด้วยครับผม
มีชุดนี้ชุดเดียวครับ
เอามาแค่คู่นี้
ครับ
รบกวนฝากเบอร์โทรนะครับผม
098
ครับ
234 1091
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ไม่อยากตกกระแสราคาวัวก็กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับผมอยู่ไหนกันครับนี่
ผมอยู่บุรีรัมย์ครับ
โอ้อยู่บุรีรัมย์เลย
ครับผม
ผมมาดูไกลแท้วันนี้ครับ
<laughs> มาเรื่อยๆครับว่าง
โอ้ จากบุรีรัมย์นี่มาสังขะก็ไม่ไกลนะครับผม
ๆครับ100 โลแล้วครับ
นี่ 100 กว่าโลนะครับเนาะ
ครับผม
นี่
หาวัวสวยๆไปเลี้ยงหน่อย
หาวัวสวยๆไปเลี้ยงเจอยังครับวันนี้
ยังเลยครับ
กำลังรออยู่นะครับ สัมภาษณ์คนหาซื้อวัวแล้ว
ครับ
ครับผมมาจากไหนครับ
ภูมิพัฒนาครับ
โอ้ครับผมไกลไหมจัง
นี่4 กิโลเอง
อ๋อ4 กิโล
เลยฟาร์มเถ้าแก่ไปหน่อยนึง
อ๋อเลยฟาร์มเท่าแกไปหน่อย
ครับ
อันนี้มาหาวัวเลี้ยงเหมือนกัน
ครับผม
ครับผมของครับ
ครับ
นี่ เปิดไว้40,000ถ้วนนะครับผม แม่สาวครับ
แม่สาวท้องแล้วนะ
ท้องแล้วแม่สาวนะครับผม แม่นี้ใช้ได้นะผมงามนะครับผม ท้องแรกเลย แม่สาวท้องแรกผสมพ่อไหนไว้ครับ
ฮะ
ตัวนี้ผสมพ่อไหนไว้
ส้มโต
ทับตัวมากี่เดือนแล้วครับ
สอง
2 เดือนนะครับผม ความสูงประมาณ135ได้ไหมครับนี่
ได้
ประมาณนั้นเลยครับเนาะ
เกือบ40
เกือบ40เลยครับกึ่งๆครับผม แม่สาวนะครับผมท้องแรก ท้อง2 เดือนเปิดไว้40,000ถ้วนนะครับ แข้งขาดีนะพ่อเนาะ
ไม่มีถกไม่มีถอน
ไม่มีถกไม่มีถอน
หัวดีห้างดี
<laughs> ครับ
หน้าตาก็ดี
หน้าตาก็ดี เปิดไว้40,000ต่อรองได้นมสี่
สี่ตาสอง
ตาสองนี่พ่อคือ <laughs> หูสอง โอเคครับขาสี่
ห้างเดียว
โอเคก็ตลกนะผม นี่เปิดไว้40,000ตัวเดียววะพ่อวันนี้
ตัวเดียว
เอามาตัวเดียว พ่ออยู่ไหนครับ
ขุขัน
ขุขันโอ้มาจากขุขันครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับผม
จำไม่ได้แล้วเบอร์โทร
จำเบอร์โทรไม่ได้ด้วยโอเคครับมานี่มากันทั้งหมดเหรอครับนี่
ไม่
อ๋อ มาหาวัวไปเลี้ยงเหมือนกันโอ้วันนี้คนหาวัวเลี้ยงเยอะเหมือนกันนะครับผม
ทั้งหมด
นี่แต่คนมาเยอะนะครับผมวันนี้นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับผม คนมาหาซื้อวัวเยอะนะครับผม ฝั่งนี้นะครับ <laughs> แม่มาหาวัวไปไหนครับแม่
แม่ลูก
หาแม่ลูกมาหาแม่ลูกนะครับผมเอาสวยเอาแบบงามๆเลยวะแม่
สวยๆงามๆเลยแหละ
เอาแบบงามๆนางงาม
งามเลยเนาะ
<laughs> ครับผม
ไม่เอาแล้วเนาะ
ครับ ผมครับ นะครับไปกันต่อครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> นี่เหรอ ครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
2,500 30,000 40,000
40,000ถ้วน
40,000 1,500
40,000 1,500ท้อง3 เดือน ครับผมแม่นี่หนามากครับ นี่ลึกมากเลยครับผมวันนี้ แม่นี้ลึกดีนะครับผมดูท้ายนะครับ
ของวัวสวยหมดสุกเก่า
<laughs> เจ้าของวัวสวยนี่ เปิดไว้40,000 1,500 41,500 บาท นมซี ท้อง3 เดือนทับตัวมาป่ะครับ
ครับตัวครับ
ทับตัวมา
นมมันลงแล้วนะ
นมลงแล้ว ความสูงประมาณ135ได้นะครับเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเปิดไว้40,000ถ้วนฝั่งนี้เลยป่ะครับ ไม่ใช่แค่นี้ป่ะ
ขายแล้วไม่รู้
ผมขายไปแล้วอ๋อขายเร็วเนาะ โอเคครับ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
จำมันบ้าง
จำมันมา <laughs> แกจำไม่ได้นะผมโอเคครับตัวนี้ของใครครับนี่
ของตาจาง เสื้อลาย
ของเสื้อลาย
ครับยังไง
เท่าไรพ่อ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่
นี่ว่าจะเอา 26,000
26,000เอง
ครับ
เฮ้
26,000 เขาให้
ตัวประกวดขายไหม
26,000
5,500
เลือดร้อยนะพ่อเนาะ
เลือดร้อยครับ
เลือดร้อย
เจ้าเจนติดกล้องให้หน่อยคุณสมบัติ
เน่ พอแกจั
เจ้าเจนติดกล้อง
บให้ดูเลยนะผม
จับให้ดูเลยนะครับ
นี่แน่นอนมาก
แน่นอน
เปิดไว้เท่าไหร่นะ
26,020 บาท
26,020 บาท
ขึ้นไปอีกแล้วครับค่ากาแฟค่ากาแฟ
20 บาท 20 บาทนี่ค่ากาแฟ
ครับค่ากาแฟ
แน่เอาไว้ต่อนะผม
ครับ
โอเค
ครับ
นี่มีลูกไม่กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกเพิ่งลูกแรกครับ
ลูกแรกเลย
ครับ
แม่ยังสดเลยนะผม
แม่ยังสดครับ
ลูกตัวผู้เนาะ
ครับลูกตัวผู้
ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
ครับ 087
087
25
25
99107
99107
ครับ
อยากเจอพ่อมาหาที่ตลาดสังขะได้นะผมแกอยู่ทุกนัดนะครับผม
ครับ ครับครับ
โอเคครับ
ครับโอเค
เดี๋ยว จับวัวให้ดูเลยผมแน่นอนมาก
มีแต่เกิดแต่กูมีโกน
20,000 กว่าบาทเองนะครับผม
คนชื่อเลี้ยง
แม่ลูกนะครับผม
พอขายแล้วเนี่ยพอขายแล้วเนี่ย
ขายแล้วบ่
ครับ
โอ้โหปิดไปแล้วครับผม รวดเร็วมากนี่
ยูทูบพาขาย
<laughs>
ไป
เหนียวไป
โอ้ไม่มีอะไร
แม่ไปแล้ว
ไปอะไรมา
ไม่มีอะไรจะประกวดด้วยสินี่อันนี้ไปแล้วนี่
<laughs> ไป
ไปหาพ่อเจ้า
บรรยากาศดีครับผมที่นี่
แล้วขายแล้ว
ขายแล้วนะผม
เตะทรงแล้วเนอะวัวสวย
<laughs> โอเค
เย่เย่เย่แต่แม่
<laughs>
ไอ้เย่แต่แม่ขยม
ขยอมได้นะ
ขยม
ต้องออกทีวี
อันนี้มาขายวัวป่ะครับนี่
ข้ามาขายวัว
ไหนเอาตัวไหนมาครับ
เอาตัว ลามันสีแดงเมื่อกี้
ตัวไหนเนาะ
มันแดงนู่นตัวเขาจูงไปแล้ว
อ๋อตัวจูงไปแล้วขายไปแล้วป่ะ
ครับ ขายแล้ว
โอ้ขายเร็วมากเลยวันนี้
ซื้อมา 30,500 ขาย 31,000
เฮ้ย
เอาก็ได้ 500ครับ
เอาไกล500ครับผม ขายง่ายๆเลยนะพ่อเนาะ
วัวแม่สาว
ครับ
ถ้าแต่ก่อนกับสมัยแพงก็
โอ้ 45,000
45,000ครับแต่ทุกวันมันวัวมันลงมากราคา 30,500
โอ้ครับ
แต่ทำยังไงเนาะเราต้องดิ้นรนไปเล่มไป400-500ก็พอ
<laughs>
แบ่งไปต่อ
ครับ อยู่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่นี่บ้านสันติสุข
บ้านสันติสุข
อำเภอสังขะ
โอ้ครับมีวัวขายตลอดนะครับเนาะ
มีขายตลอดครับ ถ้าชาโลเลมถ้าแต่ตัวผู้ตัวเมีย
มี ครับ
ช่างกิโลก็มี
ช่างกิโลก็มี นี่
กิโล85 บาท
กิโล85 บาทตอนนี้
ถึง 92
โอ้ครับ
ถ้าบามัน
ชาเล่กับบามันเท่ากันไหม
ถ้าชาเล่ 92 ถ้าบามัน 85ครับ
อ๋อชาเล่ 92 บามัน 85 ครับผม
นี่ถ้า500กิโลขึ้นเราจะชั่ง
อ๋อถ้า500กิโลขึ้นจะชั่ง
ครับถ้าไม่ถึง 500กิโลชั่งไม่ได้ซื้อเป็นตัว
อ๋อ ครับผมซื้อเป็นตัวเอา
ครับ
ครับผมแถวไหนรับซื้อบ้างบ้านไหนครับแถวไหนครับ
มีทั่ว
มีทั่วนะครับเนาะ
ครับมีทั่ว
โอเคครับ
ช่างกิโลครับ
ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเนาะ
ครับ ถ้า 500-600กิโลขึ้นก็9ถ้าจะเลข92 ถึง95
นี่ครับผม ครับ แพงไหมตอนนี้
ช่วงนี้ก็ราคาเหมือนเศรษฐกิจมันตกต่ำมันก็พอไปได้
อ๋อพอไปได้
ครับ
ครับผมโอเคครับ
แต่ก่อนปีก่อนก็เล่มตัวละ1,000 2,000ทุกวันเล่มตัวละ 500ก็ประคองชีวิตไปก่อน
ครับ นี่ ครับ
นอกจากเปลี่ยนนายกใหม่ทีนี้เราจะฟื้นเศรษฐกิจใหม่
นี่
ขึ้นไปอีก
ครับผม
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
<laughs>
อ่ะ ลอย ลอยเนี่ยเก็มบัน ลอยบันพระราชินีพอดี
เท่าไหร่ครับนี่
45,000 สองตัว
45,000สองตัว บัวเล่นะครับผม45,000นี่ครับ45,000ความสูงก็น่าสักประมาณสัก120ได้นะครับผมนี่45,000นะครับ ให้ดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะสูงกว่านี้หนึ่งความสูงน่าจะประมาณสัก125ได้นะครับผมตัวนี้ ตัวผู้ทั้งสองนะครับผม อายุเท่าไหร่แล้วพี่ อายุเท่าไหร่แล้วครับ ปีกว่าทั้งสองตัว ปีกว่าทั้งสองตัวนะครับผม นี่ ตัวข้างบนเท่าไหร่ครับ
ตัวข้างบนแม่เลี้ยงนะ29,000
เอาไหมล่ะ 29,000
ผสมมาแล้ว
ผสมมาแล้ว
ครับแม่สีแดง
แม่สีแดง29,000นะครับผมผสมมาแล้วนะครับ ความสูงก็ประมาณสัก135ได้ครับผมตัวนี้ ประมาณนี้แหละครับผม เก็บไม่ได้เอาลงนะครับผมวันนี้ แม่สาวไหม
ครับไม่สาว
ท้องแรกเลย
ครับ
ผสมกันได้กี่เดือนแล้วครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกันผมซื้อเขามา
อ๋อทับตัวมา
แต่เขาก็ว่าได้3 เดือนผมก็ว่าตามเขา
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
084
084
832
832
1838
1838ครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับผมแม่นี่งามนะผมนี่ แม่เท่าไรแม่
เอ๊
เท่าไรครับนี่
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลยเจ้าของเขาหน่อยหัวล้านหน่อย
47 เปิดไว้ 47,000นะครับผม
ตัวใหญ่หัวสีแดงบรามันแดงใหญ่
โอ้มีแต่โครงสร้างใหญ่ๆเลยตรงนี้
นั่นแหละ47,000ร้องแต่ขายไม่ยังขายเลยยังขายเลยยังไม่ได้เลย
รองไว้47,000
ร้องไว้
รองไว้
มันท้องแล้ว ดูข้างหลังมันข้างล่างนมหกนมเจ็ดนมแปด นมยิ่งยังลูกง่าย
<laughs> ครับ แม่นี่ใหญ่นะผมเนี่ย เปิดไว้47นะครับ
สวยงาม
โอ้สวยงาม ไม่มีติง
ครับดูวัวสวยงามครับจาก
นมสี
ทีมงานขุขันและภูสิงห์ครับ
<laughs>
โทษสัมภาษณ์โทร
ราคา
แท้ของ
ก่อน
เอา
แท้
สมตัวไหนไว้นี่ครับนี่
ผสมโตครับ
สมตัวมา
ครับ
ได้กี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ ประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละตัวนี้
ประมาณ 3-4 เดือน
ยังไม่ตรวจท้องตัวนี้
ยังไม่ตรวจท้อง
เจ้าของเขาบอกมาน่ะ
เปิดไว้47มีตัวไหนเลยครับตัวนี้เลยบ่
ตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
27
28
27
27
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้27,000แม่สาวนะครับเนาะ
แม่สาว
กี่เดือนครับตัวนี้
ประมาณปีกว่าๆนี่แหละ
ปีกว่าๆตัวนี้แหละมีลูกมากี่ตัวแล้วครับ
ตัวนี้มีลูกตัวหนึ่ง
มีลูกมาตัวหนึ่งแล้ว
ครับ
ถ้าท้องก็เป็นท้องที่2นะครับเนาะ
ครับผม
ตัวใหญ่นี่แหละครับผมฝั่งนู้นแหละครับ
ตัวนั้นท้องประมาณ7 เดือนแล้วตัวนั้น
ท้องมา7 เดือนแล้วทับตัวมา
ทับตัวมา
ครับผมอันนี้ประกันท้องไหมครับตัวนี้
ประกันทุกตัวนั่นแหละ
ประกันทุกตัวนะครับเนาะ
แต่ถ้าจะขายต้องตรวจ
ต้องตรวจก่อนนะครับเนาะ
ก่อนส่งครับ
ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนั้นเปิดไว้57ครับ
เปิดไว้57,000นะครับผมแม่นี่ความสูงประมาณ145ได้นะครับเนาะ
ครับ145 ได้
145ได้ ครับ ตัวแม่นี้ใหญ่นะครับผมนี่
ไดโนคือนุ่นอะไรแต่ก็มันน้อยไปไง
มาดูนะครับ
มันเอาไปปุ๊บเจ้ล่ะ
ตัวใหญ่มากครับผมแม่นี่โครงสร้างใหญ่มาก
เกม
นี่ครับผม ท้อง7 เดือนแล้วนะครับผม นี่ดูฝั่งนี้นะครับผม
สวยครับทีมงานคู่ขันภูสิงห์ครับส่งเข้าประกวดครับตลาดนัดอำเภอสังขะครับ
โอ้โห
เคยเอากระหอมเห็นเสื้อแดง
เห็นเสื้อแดงไม่ได้เลย ใส่มาผิดแล้ว
เว้ย
<laughs> โอเค แม่นี่โบ๊ทนะครับผม
อยู่วัดนาวัดโพ
ใหญ่มาก
วัดกลางสเกีย
โอเคครับฟังเบอร์โทรนะครับผม
0950
0950
818 357
818357
ครับผม
ครับผมครับ
ถ่ายรูปให้มันพอได้เลย
<laughs>
มายัง
โอ้เจ้าก็มาหยังซะ
เฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ
ครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เคยไปหากันเนาะ